สวัสดีค่ะ วันนี้หมอก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีในการรักษาหลุมสิว นั่นก็คือเครื่อง Fractional CO2 Laser ค่ะสำหรับเครื่อง Fractional CO2 Laser นะคะ เป็นคลื่นที่ปล่อยพลังงานออกมาจากเครื่อง CO2 หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิว เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหา 1 หลุมสิว 2 ผิวหน้าไม่เรียบเนียน 3 รู้สึกผิวหน้าขรุขระ 4 ต้องการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวหน้าดูขาวขึ้น ก็สามารถใช้เครื่อง Fractional CO2 ได้ แต่สำหรับคนที่เป็นหลุมสิวนะคะ แบบไหนที่เหมาะสำหรับการรักษาด้วยเครื่องนี้ ก็คือคนที่มีปัญหาหลุมสิวกระจายทั่วหน้าเลย ที่ไม่สามารถใช้เมโสหรือเดอร์มาแคร์ในการฉีดรักษาได้ เนื่องจากว่าหลุมกระจายเยอะมากๆ ดังนั้นก็จะแนะนำเป็นการทำเลเซอร์ เพราะว่าทุกๆหลุมบนใบหน้าจะได้รับพลังงานกระตุ้นทำให้หลุมตื้นขึ้นได้สม่ำเสมอทั่วๆใบหน้านั่นเองค่ะสำหรับผลลัพธ์นะคะหลังทำนะคะ จะเห็นผลชัดที่ประมาณ 1 สัปดาห์ขึ้นไป โดยตอนทำเนี่ยก็จะมีการแปะยาชาก่อน แล้วก็ขณะทำนะคะ ก็จะใช้เครื่องเป่าลมเย็น ซึ่งตอนทำเนี่ยก็จะรู้สึกสบายๆไม่เจ็บเลยนะคะ หลังทำอาจจะมีอาการหน้าแดงร้อนนิดหน่อยประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง แล้วก็หน้าก็จะเริ่มเป็นตารางเป็นสะเก็ดเล็กๆ โดยที่สะเก็ดเหล่านี้นะคะจะอยู่เพียงแค่ประมาณ 5-7 วัน โดยที่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยค่ะ แต่งหน้าได้ คนอื่นเนี่ยอาจจะมองเห็นสะเก็ดเนี่ยไม่ชัดนะคะ ถ้าไม่ได้เอาหน้ามาอยู่ใกล้ๆเรา เขาก็จะไม่เห็นเลยว่าหน้าของเราเนี่ยเป็นสะเก็ดค่ะ ดังนั้นใครนะคะที่มีปัญหาหลุมสิว อยากรักษาหลุมสิว อยากรู้ว่าเครื่องนี้เนี่ยเจ็บมากไหม ลองเข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะที่ Persona Clinic เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลย